หลายสิบปีนะท่านผู้ชม จะเหลือหรือมีก็ไม่รู้นะแต่ว่าเขาหยิบมาให้ดูเอามาให้ดูเนี่ยหลายหลายรุ่นอยู่นะครับ อ้าวดับกันหมดเลยกันนี้ไฟผม เอาแล้วไปกันใหญ่แล้วครับไฟ ไฟก็ดับ ใจเย็นฮะใจเย็น นะครับ แล้วก็ ถึงไหนรูปหล่อเหมือน <laughs> คุยเพลิน คุยเพลินนะลืมเสียบไฟ แบตได้อ่อนใช้พลังงานเยอะนะช่วงนี้ใช้พลังงานเยอะ เพราะผมมีพลังงานไม่ต้องกลัวนี่ว่าไปมาถึงตรงนี้เลยดูกันจะๆนี่ก็เหมือนกันผมใส่อย่างนี้ดีกว่าสบายใจไม่อยากมือจับของของเขาอ่ะของท่านเอามาให้ชมแล้วมันจะเสียหายเพราะผมนี่แหละ เนอะไม่ว่ากันนะ ยังไงก็ขอผมสักองค์สององค์นะ อืมอืมเนี่ยอ่อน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 หลวงปู่นี่เป็นรูปหล่อเหมือนนะที่สมัยทันท่านเนี่ยท่านผู้ชมคิดดูเอาเลยเด โอ้โหอันนี้ออกปีสามหก นะครับก็ไล่ปีกันไป อันนี้ออกปีสามศูนย์ องค์ใหญ่เนี่ยปีสามศูนย์ นะครับแล้วก็ไล่กันไปยังมีอีกไหมมีนะท่านผู้ชมมีมีมีให้ชมมีให้ชมและมีให้ดูว่าปางแต่ละปางไม่เหมือนกัน นะครับแต่ปางไหนที่เขาฮิตอ่ะจกบาท อุปคุตเอาดูโอ้โหนี่องค์ใหญ่มาก พระอุปคุตเนี่ยไม่อดไม่อยากนะใครมีไว้เนี่ยเป็นของหลวงปู่สวงท่านเสกนะเออชาวเขมรน่ะทางเขมรเนี่ยเขานิยมพระอุปคุตนะแล้วก็ทางเชียงใหม่เชียงใหม่ทาง ออกไปทางประเทศลาวแล้วก็ออกไปทางเขมรเนี่ยเขานิยมบูชา พระอุปคุตหรือพระจกบาทเนี่ยนะมีกินตลอดชาติเขาบอกมีกินตลอดไปถ้าใครได้บูชาแล้วมีกินตลอดไปนะ ผมก็ไม่รู้หรอกนะแต่ว่าค่านิยมเข้ามาอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมเนี่ยพระปางอุ้มอุ้มบาทแล้วก็จกบาทเนี่ยเขาเรียกว่าพระอุปคุตนะ ข้างหลังเขียนหลวงปู่สวงนะเป็นของหลวงปู่สวงที่แกะบล็อกมา แกะบล็อกมาเต็มๆเลย นะครับ เนี่ยเห็นไหมเขาจะเขียนไว้อย่างนี้เลยเนี่ย ถ้าใครมีไว้ครอบครองเขาบอกว่า ไม่อดไม่อยากนะครับเหมือนพระมีกินตลอดไป นะครับพระอุปคุตเนี่ยเขามีความหมายนะท่านผู้ชมนะครับข้อการที่ใส่บาตรพระอุปคุตเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อใครได้ใส่บาตรอุปคุตแล้วก็จะได้บุญได้บุญมากกว่าใส่บาตรธรรมดา นะครับเพราะพระปางนี้เขาทำมาพิเศษอธิษฐานจิตมาเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมเคยเห็นไหมล่ะ จะพระจะหลายหลายวัดน่ะเขาจะมีปางสมาธิปางห้ามญาติปานปามนู่นปานนี่อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเยอะๆแต่อุปคุตน้อยนะมีพระกลางคืนพระกลางวันนะวันพุธกลางวันบางอะไรแต่อะไรเงี้ยนะเขาจะมีพระนอนพระนั่งพระเอ่อเขาเรียกว่าอะไร วันเสาร์นาคปกอะไรแล้วแต่นะเขามีปางอุ้มบาทห้ามญาติอะไรก็ว่ากันไปถ้าอุปคุตไม่มีนะอยู่ในตำราตรงนั้นน่ะไม่มีนะ ไม่มีที่เราลงไปใส่ได้เลยวัดไหนแล้วต่างที่เขาใส่วัดประจำวันน่ะ นะครับ เนี่ยพระอุปคุตถือว่าเป็นวัดพระพิเศษ นะครับที่เทวดาท่านสร้าง เรื่องจริงนะเรื่องจริงตามตำนานเทวดาท่านสร้างให้ให้เป็นอย่างนี้ อ่ะผมตั้งไว้นี้ก่อนยังมีอีกไหม อ่ะส่งมาครับอาจารย์ มีส่งมา ท่านเป็นพระพูดไม่ได้เยอะถ้าเป็นคนอย่างผมหรือคนธรรมดาเนี่ยพูดได้เยอะครับผม <laughs> พูดได้เยอะนะพูดพูดได้เยอะจริงแต่เราพูดเรื่องจริงนะผู้ชมผู้ฟังนะผู้ชมฟังจะจะเข้าใจว่าเราพยายามจะ เน้นแล้วก็พูดให้ให้เข้าใจง่ายที่สุด เอาวกมาปีสามหกครับ อันนี้เป็นรุ่นว่าวนะครับปีสามหกนะที่ออกเหรียญนี้มาปีสามหก นะครับ นี่คืออันนี้ทันหลวงปู่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่บ่งบอกรายละเอียดนะผมยังไม่ได้พูดให้นะให้ดูเฉยๆยังไม่จบครับยังไม่จบนี่ยังมีอีก อันนี้ปางหลวงปู่สวงที่ท่านสร้างนะปางเขมรนะท่านผู้ชม ข้างหลังเขียนหลวงปู่สวงเลย เห็นไหมด้านหลังเนี่ยใต้ฐานเนี่ยเขียนหลวงปู่สวง ท่านสร้างนะพระพระกิ่งนะ พระกิ่งปางเนี่ยเขาเรียกว่าปางเขมร กับพระกิ่งปางบ้านเรานี่คนละแบบนะบ้านเราก็จะมีมวยผมเอ่อมวยผมเหมือนพุทธเจ้าอ่ะอ่ามวยผมพุทธเจ้าอันนี้อ่าเขานี่เห็นไหมคนละแบบเลย คนละทรง พระกิ่งจักรพรรดินะเขาเรียกกันง่ายๆอย่างนั้นนะครับหน้าตั๊กแตน เนี่ยหน้าตั๊กแตน นะครับ หน้าตั๊กแตนเนี่ยโอ้โหเรียกว่าสุดยอดของพระเขมร บ้านเราไม่ค่อยมีหรอก นี่เป็นพระสายเขมรที่หลวงปู่ท่านทำมาในยุคของนู้นเลยนะถ้าบ้านเรามีพระแบบนี้ที่ไหนนะ ผู้ภาษาชาวบ้านเนี่ยท่านผู้ชมบ้านเราเคยเห็นหน้าพระอย่างนี้ไหมมีไหมนี่พระหน้าตั๊กแตนถามว่าทำไว้ค้าขายธุรกิจเมตตามหานิยมครับที่ท่านสร้างออกมาอันนี้หลวงปู่สวงสร้างนะ ท่านผู้ชมเขาเขียนไว้เลยหลวงปู่สวง นะออยเตรียมสรูนบายตึกเจียกัวกูนะเนี่ยเป็นหน้าตะกแตนแต่เป็นสายพันธุ์สายเขมรที่ท่านสร้างนะท่านผู้ชมบ้านเราไม่มีพระหน้าต่างนี้ใครจะไปเช่าไม่มีหรอกเออแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นของสายเขมรอยู่แล้วเขารู้เขาเล่นกันแต่มาถึงบ้านเราหลวงปู่เขาเป็นคนเขมรอยู่แล้วไงมันก็เลยเอาเอาตรงนี้ออกมาก็คนฮือหาชอบของไม่มีนะผมบอกให้ ไม่ใช่บอกว่าหากันง่ายๆหาง่ายก็เชิญนิมนต์ตามสบายแหละครับ นะครับ แล้วก็จะมาคุยกันเนื้อว่านอีกรอบนะเนื้อว่านที่นี่เนื้อตะกั่ว อันนี้ตะกั่วเถื่อนนะผสมแร่ดีบุกนะครับแล้วก็อัดมวลสารเอ่อพวกของ ของเขมรเนี่ยใส่ลงไปนะเป็นหน้าหลวงปู่สวงปางปางหน้าตาตอนอายุมากนี่แหละ นะครับแล้วก็จะอันนี้เป็นตะกั่วนะโอ้ยเห็นไหม <laughs> ร่วงหนึ่งป้องเลยเห็นไหมตายแล้วเดี๋ยวเขาหักไม่หักนะหลวงพ่อไม่เป็นไรครับหลวงพ่อ ขอขอ เนี่ยมาอันนี้ปางตะกั่ว ผ่านไปเดี๋ยวผมให้ดูชมชมปางอ๋อปางอะไรเนี่ยเนี่ย เขาเรียกว่าปางนี่ นี่ อันนี้ไม่ใช่ตะกั่วนะอันนี้เบามากอันนี้เป็น เป็นเนื้อว่านร้อยแปดนะ เนื้อว่านทุกชนิดเลยเนี่ยร้อยแปดผมละกลัวห่างดีมากขังมากเลยเพราะเป็นเนื้อว่าน โอ้ผมชอบเนี่ย ขอได้ไหมหลวงพ่อครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมหน้าท่านยิ้มแป้นเลยยิ้มรับทรัพย์เลยแหละผมจะบอกให้สวยสวยอันนี้สวยสวยขอขอ <laughs> อันนี้สวยขอไว้ก่อนนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวท่านก็ใจดีให้เองขอไปบ่อยๆถ้าใจไม่ดีก็เดี๋ยวก็โดนมาตะพดนี่ยิ้มรับทรัพย์ปีสี่สามออกหรือวัดไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษท่านผู้ชมนะอันเนี้ยเนี่ยนี่ข้อสำคัญที่ดูตรงนี้เลยมณฑป อันไหนที่ออกสไตล์ของมณฑปเนี่ยออกปีสุดท้ายครับ แล้วก็เหรียญปัจจุบันที่เขาออกกันแล้วก็แจกซองกฐินพระป่าเป็นเหรียญย้อนยุค นะครับย้อนยุคที่ออกไปแล้วก็นำมาออกแล้วก็แจกท่านที่มาทอดพระป่ากฐินต่างๆของปีนี้นะครับท่านผู้ชม นี่คือ เหรียญ ปีสี่สามเรียกว่ายิ้มรับทรัพย์ท่านผู้ชม เงินทองเยอะๆนะครับยิ้มไปยิ้มมาให้เงินทองเข้ากระเป๋าหนักๆ จบยังยังเหรอ ดูจนวิงนะ ผมพูดจะวิงนะฮะ นี่รุ่นไหนเนี่ย ปิดพระปิดตา ปิดตาหลวงปู่หมุนนะเนี่ย โอ้โหสุดยอดของขลัง พุทธังรัตนานังเลยฮะ สังฆังรัตนัน อันนี้สุดยอดของขุนพล นะครับพระปางเขมรที่หลวงปู่สวงท่านเสกเอาแบบมาจากไหนครับรู้ไหมผู้ชมแบบมาจากเขมรเลยนะแบบเนี้ยเอาไว้สำหรับผู้บริหารที่เป็นขุนพลเป็นทหารตำรวจเป็นหัวหน้าเป็นชาวบ้านเป็นอะไรคนที่คุมคนมากๆแล้วก็มีวาจาวาทศิลป์มากๆคุมลูกน้องไม่อยู่เอาไปใช้ดีนะเขาจะเขียนว่าภูตะแบงนะหลวงตาเบาะท่านผู้ชมเขียนตรงนี้เลยท่านผู้ชมเห็นไหมให้ดูใกล้ๆ นะครับเนี่ยสุดยอดดูดินก็รู้ไม่ดินบ้านเราไม่มีนี้หรอกบ้านเราจะไม่มีดินประมาณนี้ นะนี่ทำมาจากเขมรกะการแกะบล็อกการต่างๆนี่คือภาพสายเขมรเลยถ้าเป็นสายเขมรเนี่ยเขาจะพิมพ์เลยหลวงตาเบาะพูดง่ายๆเห็นไหมผู้ชมมาให้ดูอินสอ insert ไปเลยนะหลวงตาเบาะเนี่ยเห็นไหมภูตะแบงวัดภูตะแบง นะครับ สไตล์สไตล์เนี้ยสไตล์นี้กับสไตล์เนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวหยิบให้ดูแบบเต็มๆเลยนะอย่าว่าอย่างนี้เลยเดี๋ยวผม ไม่ลืมอ่ะถ้าผมลืมแล้วจะจะไม่ได้ดูเนี่ยสองเขมรต้องเป็นอย่างนี้หมด นี่เนี่ยสไตล์สไตล์เขมรที่หลวงปู่ท่านสร้างมาสมัยเขมรพศสิบเก้ารวมมาถึงขุนแผนอุ้มไก่ด้วยจะเป็นสไตล์นี้หมดเลยสไตล์เนี่ยดินอย่างนี้หมดเลยนะผู้ชมเนี่ยให้ดูเลยนี่เป็นหน้าหลวงปู่สวงเห็นไหม แล้วก็ จะดินหลวงเออเนี่ย เห็นไหม ขุนแผนอุ้มไก่เนี่ยสไตล์เดียวกันหมดเลยภาพปางเขมรข้างหลังเหมือนกัน ข้างหลังเหมือนกันข้างหลังจะเขียนหลวงตาเบาะอ่ะเราดูเอาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แกล้งพูดนะ เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลยเนี่ยเป็นร่องช้ำอย่างนี้หมดเลยบ้านเราไม่ทำอย่างนี้หรอกบ้านเราอ่ะบ้านเราไม่ทำอย่างนี้กลัวเหรียญไม่สวยกลัวเหรียญไม่งาม เออ นี่เขาทำอย่างนี้เห็นไหมให้ได้รู้เลยว่าเนี่ยทำมาจากไหน ไอ้คนไม่รู้ก็คือไม่รู้ก็ดูแล้วกันใครจะเช่าที่ไหนก็ตามเช่าที่ไหนก็ได้นะก็เอาตามใจตามสะดวกแหละแต่ว่าจะดูที่นึงผมก็อยากให้ได้ของแท้ของดีนะครับจะได้ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เราบูชาอยู่แล้วเนี่ยมันจะได้ของดีไปบูชานะครับเป็นเลิศประเสริฐศรีเลยแหละผมบอกให้นะครับ ใครอยากเป็นหัวหน้าคนคุ้มครองคนนี่ใช้ช้างเอราวัณเนี่ยนะช้างเป็นสัตว์ใหญ่ฮะสัตว์ใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่เห็นไหมเขาใหญ่อ่ะเขาใหญ่เวลาช้างหลุดออกมาเห็นไหมตัวใครตัวมันล่ะครับใหญ่ไหมล่ะนี่คือสัตว์ใหญ่นะช้างมาเดินถนนรถติดกันเป็นตับเลยต้องหยุดอ่ะเออไม่หยุดก็ต้องวิ่งหนีมีสองอย่างให้เลือกเห็นไหมเขาใหญ่ก็มีรูปมีภาพให้เห็นอยู่ตลอดเวลาเพราะถือว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์วิเศษอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเป็นการที่เขาทำลักษณะออกมาให้แล้วก็เชื่อมโยงผ่านมาตรงนี้ท่านผู้ชม ของที่อยู่ข้างหน้านี่เป็นของหลวงปู่สวงเสกทั้งหมดเลย นะครับยิ่งอยู่อีกกระบะหนึ่งนะยังพูดไม่จบท่านผู้ชมนี่เรื่องจริงครับ ยังอยู่ยังอยู่อีกนะเนี่ยยังไม่หมด เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้านะผมจะหยิบมาพูดให้ให้ฟังแล้วก็เยอะกันนี่นะเดี๋ยว ต้องดูก่อนนะ <laughs> เขาเอามาให้พูดหรือเปล่า นะอันนี้เป็นของหลวงพ่อท่านนะครับเราก็เอามาเผยแพร่ด้วยคนที่ไม่รู้ไม่ทันเหตุการณ์ก็จะได้รู้นะครับจะได้รู้จะได้อ่านนะจะรู้แล้วบางคนบอกว่ามีเกษาขายขายอยู่นะอะไรละห้าร้อยอะไรนี้ไม่เชื่ออย่าไปเชื่อไม่เชื่อไม่จริง นะครับไม่รู้เกษาใครไม่จริง นะครับไม่มีหรอกในโลกนี้ผมมีเกษาเนี่ยหลวงพ่อเขามีเกษาอยู่อยู่อยู่เยอะอยู่อยู่เยอะอยู่เนี่ยเส้นห้าร้อยท่านยังไม่ขายเลยเส้นละพันก็ไม่ขายเส้นละหมื่นยังไม่ขายเลยจะไปขายเส้นละห้าร้อยจะไปเอาที่ไหนนักหนาเนี่ย เออไอคนไอคนขายมันก็ขายไปน่วมั่วตัวนะแต่คนซื้อเขาไม่รู้ไงเขาคิดว่าของแท้ไม่มีหรอกเขาไม่มีขายเส้นเท่านั้นหรอกผู้ชมผมบอกให้อย่าไปเชื่อนะครับ เขามีแต่เก็บไว้นะเส้นเกษาผมมีผมก็เก็บไว้ผมไม่เอามาขายหรอกไอ้ส่วนสีผึ้งอ่ะอยู่ไหนนะเนี่ยไม่ได้เอามาให้ดูมีสีผึ้งหลวงปู่สวงนะทำมาบาทหนึ่ง ไม่ใช่บาทตังบาทนะบาทที่ใส่พระนี่แหละทำมากวนมาบาทหนึ่งนะแต่คนไม่ค่อยนิยมคนไม่ค่อยนิยมไม่ค่อยได้ใช้สีผึ้ง นะครับไม่ค่อยใช้สีผึ้งกันเท่าไหร่นะครับของมันก็เลยมีแต่ว่าถามว่าสีผึ้งหลวงปู่สวงเนี่ยนะเมตตากรุณาดีไหมดีนะครับดีมากแต่ว่าคนไม่ค่อยได้ใช้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวถ้าเจอเลยผมจะหยิบมาให้ดูนะ ก็บูชาไม่แพงนะตลับละเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถือว่าไม่แพงนะตลับใหญ่ไหมก็ใหญ่โหถ้าไม่โป้งอ่ะใช้สิบปีก็ไม่หมดแล้วครับถ้าสีปากอย่างเดียวนะ